ก็สวัสดีครับผมช่างวุฒิอาวุธสยามงานมือ งานนี้ลูกค้าก็ทักมาขอต่อเติมหน้าอกแต่ว่าแขนขอย้ำสีอ้อมแขนเลยครับ ซึ่งงานนี้เราคุยและตกลงราคาลูกค้าไว้นะฮะจบที่ สี่พันห้าร้อย ช่วงแขนเราจะทำการลงสีและต่อเติมใหม่ทั้งหมดฮะส่วนหน้าอกเราเดินเส้นใหม่ทำใหม่เหมือนกันครับ งานนี้เราทำงานกันสี่รอบครับ หนึ่งรอบก็ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงฮะ ไม่โหดมากจนเกินไปกำลังดีครับ แล้วงานส่วนไหนที่ดูแล้วขาด ไม่พอดูงานไม่เต็มไม่อิ่มช่างก็ต่อเติมใส่ให้ย้ำให้ใหม่หมดเลยครับ ทางเราก็ได้สอบถามลูกค้าก่อนจบงานนะลูกค้าก็พึงพอใจงานมากครับ และนี่แหละครับ คือหนึ่งผลงานมือของเรา พิกัดก็ปทุมธานีลาดหลุมแก้วครับแถวแถววัดบ่อทองเลย ก็สุดท้ายนี้แล้วฝากสนับสนุนผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ